อ <laughs> ย่างอย่างนะเป่าเค้กแม่ก็ครบรอบที่เท่าไหร่รองปีแล้วสอ <laughs> งปีลูกเปนะ่าเค้กียวว่าจะเอเค้กียวว่าลูกจะอะไรอย่านะนี่นะตกไปในใหีหายองแวงนะนละนะ u, ูกหลา,านนะแม่ทิ้งยูมาลูกบอกมามาพอดมาทอดนี้นะมาพอดแม่ขอบแม่ตมตมไปขับเบือในลูก โย่แกงใหม่เว้ยทำไมยอดหนึ่งมาหยาบมันวนมันหยาบบุ๋งเนี่ยกันเห็นเพิ่นไปอันนี้ไปหาให้ได้ได้ปะไม่บุ๋งไม่อยังโย่ข่ามาไม่รู้กูข้อหนึ่ไปหาเล่นเลยกขึ้นมาอยู่ดีข่ามาโย่ ตกบังไดนะเฮ้ยเอาพ้อนยายเด้อเฮ้ยสิเพิ่นสิหน้าคอกลงไปเฮ้ยโอ้ยอย่าเห็นดิเอ้ยลงไปเอิ้นคนมีหูน้อยอะสีลง่กงานับเดือน่สวัสดีอ้งาเดอคนน่ะคนน่ะเอ้ยเห็นยัง่นี่เห็นยังบน่ะเห็นยังอ่ะเห็นยังลูกกนยังอ่ะลูกโอ้ยเนาะเนสิบ่ได้กินง่ายลูก เนอะเอชวั ه ه so ี้ปะดุงไงบอ๋ดิอ่ะมันเร็วเร็วช่โอ้ติดตามมันขับเบือแกงไม่ช่ป้ากินแน่นี่เนาะเ้ยบอบบอบม่ี้อันดิ่งกยาดุกดะมันชิญกันไดู้กมันหยากันได้ลุกอากมาชิญิกันได้เอวัี้ปะดุงก็ส่ะเช่อวี้ปะดุงก็ยังดิ่ <laughs> อาสวัสดีพี่ลูกกำลัง,งัสดีอ่ะสาวสาวอ่ะสาวเส,สียงดังเนาะมันมีพุ่นในลูกมันขี้ไรล่ะแทพพุ่นเนาเอาลูกไปล้างก่อนทำอย่างขี้นะไปบอโอ้ชิบะได้กินทุกทีอ่หรอกนี่จ้า <laughs> ช่วยแม่ตำข้าวเบือเต้นปไป,ปเต้นไปเต้นมาเออเต้นมา มันนองเห็นยังนอนอยู่นะแล้วนอนดิโคมแบ่น่้นอนแบบอันิโคมยานนี่ยองยองยมันก็สบายไปยังบูชินเป็นวัดยังยังนี่ไปดูไปไอมันม่เสียงว่ามม่เสียงว่าเหี้ยพี่ไอเราเตะโคบเอางเตะโคบเลย น o เออ no กอกาดูทีน้อกันตัวกใจกันเนาะผู้เป็นแม่กันเห็นเช่าใจยู่งันใจยูมาไงกันจะว่าไงพุ่เต็มยูนะีอลกยามันบอกไปนเห็นได้ชะดุนดอตบรรทุได้เลยแล้วันมีแม่นิงยึดนี่นะนี่เลยนะ นุ่นน,น้องหันบอนี่นะ่ะป้าอามุนใช่ไหมมุนใช่นี่ก็ดีแฮมเก่งใ <c oughs> นวดอุกนกี่ปุ่นนะลูดแตก็ดีอยะสายดีอ่แะแรกับเอ่ <c oughs> นั่นอนไปอยากขี่เลยมาขี่ตอนใหญ่ได้บัดเฮ้ยอยากเซ็ตบ่ลูุกบอโอ้ยเด็กคนอยากเซ็ตเนาอนอ่ะ

Hả? À à à à. nào sét nào. Ôi, cái con này nhỏ nhỏ thế. Cái con này nhỏ thế. nhắn được Ô, cộp, cộp, cộp. Rồi rồi rồi. À đi vào đụ đi. Phải sét hết cái này gần. ออไปมาถิบไปดูเด้อโอ้เก่งเฮ้ยเก่งเอามาถิบไปถิบเด้อเก่งโอ้ต่มือเจ้าของต่มือเจ้าของกันต่มือเดี๋ยวออกได้อย่างลงเดี๋ยบ่อย่างลงได้อย่างลงโอเคเบิ้งหนักขี้ อ้ไมไม่ไมยกจี่อชลูตเอ๊ะจะขี้บ่ไอไปขี้ไปขี้เฉรขี้บ่ออามาแลก็ยาดกันแลด็งเนี่ยตาแต่ละคนเฮ้ยอย่าขี่อ๋ออย่าขี้กบ่ Anh yu, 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 yu. Hãy long yu, gần hãy long yu, gần. Hãy long yu. Anh yu, a gần vlog, a gần chữ đâu, mày. Hãy long yu, gần. Anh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  Mẹ, gần. Anh yu, gần. Anh yu, gần ao cứ hay cắn đấy hôm hả nói tí cả phòng lại nó hả Hãy subscribe cho kênh ลงไปในหน่นรบันเลยนะแล้คลองแองว่าวันนี้อืมอันะเบ็ดไม่ใช่อันะเบอด หัวอะไรอาวชนก็กกก่อนอืมอร่อยจังเลยค่ะนมตาหมีเลยจ้าเจ็อะไรอยู่เฉ่ยบอป้าอยู่จังค่ะทำแผนกบอ ไปแต่งแนวผมเครื่อบบีในผมนะเธอปะม่อยกวีเ่ียกวีตข้าว่อสอ,อ,อสัเอาสีอี้ถ้าสีอัสีฟ้าก็สีแดงมดดีมั่มา,มามสีแดงมั่มากเาข,าข้าวกันจ้าแกงหน่อไม,ม้ร้อนอก็เป็นข้าวออกันข้อ กินชมว่านี่กินชมจ้าเราไม่รู้นี่ยแดดจ้าไม่รู้นะเนี่ยแดดจ้าแค่ใบกินชมนะไม่เบลจ้าอืมแซ่บจังเลยเออจำได้ให้ลูก <c oughs> <c oughs>

โอ้เม่บ่ไปไปได้กินมัลหกบเ่ไก่ลูกไก่บ่ นางเผ่านางเผ่าช่วยจุกกนมันทอนมันทอน่มันทอนา่เยม่นทางเนดิจุทักเนที่ดูยนี่บ่อนอ่้าคนหอคนหันคนอ่านให้นอกน้ำเออแบ่งกันแบ่งกันเอออันนี้นี่ไม่บ่

em ta em yên yên nhanh mày kịp nén bậy. So, nó nếu dạy hôn, nếu nó này điện ngủ đơ. Ni nếp, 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 เน่เน่กองนะเน่เน่น่แกไม่เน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 ่แชโบเนชุกิันเช้าวอาทิตย์นี้เพื่อนเช้าวงเงานะเขียวเม่์คือว่าต่เช้าผนไ้เม่นบ่ป้าฮัทโหาอยู่นี่คือบุตรดบอจิ้ด้เหยีสาวนอนนี่บ่จักเหยีบ่ ก็คือบราัาเผาผลอะเอาผลปิดเสียงไว้นะดูท่าน,นตื่นในบ้านยิงปดิงนั่นถายนอนเลยบนง่องนอเลยขึ้นมาหางวะโอ้ท่านข้ายประตูปีปปปป<ะ>นบะปนจ่เนาะเป็นยั่สาวจับกระเจงไปแล้วปีนกาแฟหมดปี๊ปีน้ำไม่แม่หมดทน้วซ่งมดทนโอ้บ,อบ้นานี้ลงไปถตาขึ้นมาขึ้นมานอั่นนอ็ขึ้นมาเลยเนาะ ลงไปบิผลิตน้ำป้าป้าขึา้นขึ้นยู่ดีปะาอ้าขึ้นไปอยู่เม่นบ่เอาฮัลโหเอาจะขึ้นไปพร้อมเจ้าเนาออันนี้ค่ะขึ้นพร้อมกับเนเน่กับป้ามันาแนไปเขี่ยวแล้วจ้าไนได้แด่เป็นอไกันเอาได้บดดูกต่ข้าว,น,วนี่คือขึ้นมากนั่งกินนั่งกินนั่งกูนั่งกูได้ กินว uh, yeah, right. mm. ัดอินเออเอล้วน้อยลูกด่าเย็ยบเยีนบอ่้เยอนนีบ่นงี่น่ะเอาหลอดลงไปไม่ใช่ดุดไล่บอหนุบบอด่น่ะได้หมอนี่

เห็นแจเลยอะเอ็มโตอะัวน้องโตนี่คันวมาะปากใจบัตรยัน้องอใู่วได้ดีฮะได้ดีอ่ำมาด้ฮะชอนมาแล้วอแป๊บเดียวเห็นแป๊บเดียวมู่กิ้กันบอรููไรหนุนเขาดินกันเนาอืม เ้มว่านำประเด็กเมนหรอนำประเด็กติ่งเนี่หอน่าจะเมนอือเออฟองน้่งฮะฟองน้ตัวนี้ไปดูโป๊นังไนี่นน้งนนยกใพาน้อไปยังไงนดูก้ยิ่งเปิดเที่ยวเปิดตูเลยสาวขืนมากมงแดนตูบนไนะวาผูดใดติมาไม่นมันหอดมันเย็นเลยดมาู น่กินได้หรกินได้แล้วเอาหนึน้องมม้อมของชาม่ม่น้งกินไม่ได้เช้ปลาเห็ดานเน่กินได้แมกินได้โอ้หนน้อยไันกินไม่ได้นเขกินเบิร์ตายขวดเลยน้ำเงอปลาแม่โมเลนเลยอันนี้นะ ป่ะมึงเชื่อมาเชื่อไปจะเชื่อมาให้เมียมันกินนี่โดนมี้มันกินบวานแล้วกินน้ำพอนายกินน้ำเย็นจ้ะถือน้ำมาอีดาไปเอาน้ำมาดุนะโอ้ป้าไปใสเมื่อไรกินอุเพิ่งยังข่ยมาได้อี่เนาะกินน้ำมาดุบอกแต่มันดุเลื้อดิเนี่ยมากินมาดุนางด้อมาดุนางแกกินมาดนิตากินไหม นี่ก็คล้อยเข้าได้นินพอยกินได้ดินี่าเยน็นฟามัอัออนตักตักตักกินเลยว่ากินนะ่ะเอาหยิบน,นั้นเอ้ยบเอ้ยห้งอกกินน้ำได้ดุอ่แบงกินนดุนี่กินอ่ะ อือโออาการเย็นคองเย็นกย็แช่แล้วนี่ยเงือชื่นใจเ้ววผลนันนี้้องก็ชุดอาชุดหนาวน้ามลอนน่ะผลไหนยาเหอะตอนนเอานี้อกมาคนยอหบอกอืมนอชื่จะเ่่อแ็ื่อห้แล้ก็บอกพอเสียงชื่อให้เด้อ

นอนเลยยังกินน้ำเนาะเอออ่ะกินน้ำเนาะท่องกินน้ำเนาะหละแม่กันกินอันบด้ค่อยเสือไหมมีอะไรไปแล้ไปกินแม่กินมาอ๋อเป๋ออีวีนบ่ะเป๋ออีวีนกินน้ำกินน้ำอ่ะอ่ะเบลนี่จะอีบจะบุกินบะเขาวนี่ดูก็คือตักใส่ตักใส่เนาะอืมกินนมปกินนมเลยเออยันเมนกินนมเนาะเห็นด้กกินเอง à má má hả má nè nó hay nó cần con con à con à thế điện nào con à đây nó chăn luôn là kiến bông quất đã kiến con nha, đúng. Ê ê ê. Nha không bố hình gì chè Nè, tao gọi nè thoại bàn có hài, gì hử chiang hai video trùng ca nắm khẩu chăm cái hai ơi là sao vậy cái <laughs> sao nó

สบายเพ่อะในใจว่าหนมไม่ด้พู้นี่มันก็ผูกของนม่ามเอยู่ส่ายอ่อยูเอาไปถธอแล้วอ่ะเอานม่กลัวนะเป็นแขกมันถือลงน้ำลุงกันหนุ่มมไมจกม้าไม่ล่งไปนะไอ้ชาวไอ้ชากินน้ำเนยเด้ออัน ตอนคือเด่นนะี่แกชโใเ,โเช้ามาหานเราอีกไปจไยู่ดูเอไ้กินเนาะชื่อช่โอ่ยตอนเจ้าไปลูกเจ้าไปยิบเอาจนเป็นไข่ตัวนีและยิบอาชาวยจปไต้นั่นแต่ยังไม่จ่ายเงินอยู่จะกานจะเช่าเข้มาเช่าไปได้ค้า ่ายยงนี้เอถ่ายอยู่คายขเย็นท่านนี่่ากับตูเย็นนี่ตเย็นคือน้อยใช่ไหม้นอยแล้วมากับต็ม้งอยู่กินอยู่ชีิตกบางวเนชีวิตะตินาบเอ้าบางแล้ว่ร่อไปอ่าใละคะ นมน่น้ขจีบกิน่มนี่นะอันคือนมอันนมันดีใช่องเดียอันกองเดียวอกินจำไหมันดีใส่มันดีใส่กนจุกนะหกิบเเบ่เนีดยดีกล่อันจจไปู้ไิบ่ตัวนี้ยัวินเบิดกตัวแก้เงนไป้ไปกินเบิก่อนเออ ดอ้ม่เระืไรปะปะไม่ใช่ลสิบสามนาทีสสสามนาทีสนกโอเคจ้ะลาปาลุงเมืก่อนสบายดีปานุ่ลหลานออ้วกนไปอะไรปสบายดีเกินไปบายดีเกินไปไปไป